อร่อยไหม หมดแป๊บเดียว โห กินเก่งมาก แท่งหนึ่งไม่ถึง5 นาทีนะเปอร์ หนูกินเก่งเกินไปหรือเปล่าลูก หืม หาอะไรอีกไม่มีแล้วไม่ให้แล้วพอแล้วเมื่อเช้าพี่ป๊อปบอกพี่ป๊อปให้แล้ว พอแล้วมือหมาก็ไม่มีแล้ว ดุกดิกน้อย ไปไหนเปอร์ กลับมาก่อน แงะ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  เปอร์มา โอ้เก่งมาก ไม่มีแล้ว ไม่มีให้น้องแล้ว พอแล้วเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่ อ่ะตอนเย็นอีกอันนึงก็ได้ ไม่กัดไม่กัดผ้าไม่กัดผ้า รู้สึกเขาจะกินอันนี้ดีกว่าอาหารเม็ดของเขาอีกนะคะ
ปกติเปิ้ลก็หนูว่าหมาก็ชอบกินพวกขนมค่ะ แต่เปิ้ลกินดีจริงค่ะ
กินดีกว่าอาหารเม็ดของเปอร์อีกอะ เปอร์พอแล้วลูกไม่แกะไม่กัดไม่พอแล้วพอแล้ว เปอร์แม่ตีนะ เปอร์ พอแล้วลูก พี่ป๊อปมาจัดการคูเปอร์หน่อย ไปละไปละ
ฮัลโหลครับ